สวัสดีครับผู้ปกครองทุกคนแล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ครูอาจะมาสอนการใช้โปรแกรม Google Classroom นะครับ ว่า เข้าใช้ยังไง แล้วก็ มีการปิดไมค์ยังไง แล้วก็คอมเมนต์ยังไง หรือว่าดูคลิปยังไงนะครับ ในมือถือนะครับไปดูกัน อย่างแรกเลยเข้าไปที่ Classroom นะครับ พอ Classroom เนี่ยมันจะเข้ามาเป็นหน้าต่างอย่างนี้ เดี๋ยวครูอาร์มออกก่อน แล้วเข้าใหม่ จะได้เหมือนกันช้าๆนะครับ ในมือถือเนี่ยอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับ พอเข้ามามันจะเป็นประมาณนี้รอสักครู่หนึ่งครับ ให้เราสังเกตตรงหัวมุมตรงนี้ครับ ที่ครูอาร์มจิ้มอยู่ ว่ามันเป็นอะไรเราคลิกไปได้ดูครับ ว่ามันเป็นเนี่ย @premschool.ac.th หรือเปล่านะ ของนักเรียนจะเป็น st2020 อะไรนะตามด้วยรหัสนักเรียนนะครับ @premschool.ac.th นะครับ ถ้ามันใช่แล้วเราก็กดปิดไป แล้วคราวนี้เรามาเข้ากลุ่มของเราครับป.3/4 กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ มันอาจจะสั่นๆนะครับผู้ปกครองความอัดคลิป มือนึงอัดอาจจะสั่นๆนะภาพอาจจะไม่ชัดนะต้องขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้เราจะเข้าเรียนยังไง เข้าไปที่รูปกล้องตรงนี้ครับ กดเข้าไปได้เลย ปึ๊บตอนนี้มันจะเชื่อมต่อไปที่โปรแกรม Google Meet ครับ รอสักครู่นะครับ มันเป็นอย่างนี้แล้วทำยังไง อย่างแรกเลย ปิดไมโครโฟน แล้วเปิดกล้องไว้ เห็นไหมครับ ก่อนจะเข้าไปให้ปิดไมค์เป็นรูปสีแดงๆอย่างนี้นะครับดูอีกหนึ่งครั้ง เข้ามามันจะเป็นหน้านี้ให้เราทำยังไงครับ กดปิดไมค์ แต่เปิดกล้องไว้เพื่อให้ครูเขาได้เห็นว่าเรายังนั่งเรียนอยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วยังไงต่อไปอีกล่ะ ให้กดเข้าร่วมการประชุม กดเข้าร่วมการประชุมมาเลย อันนี้แบบมือถือนะครับ แบบคอมพิวเตอร์เนี่ยครูอาร์มก็สอนแยกไปแล้วว่ามันเป็นยังไง มันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ดูว่าของเราปิดไมค์อยู่หรือเปล่า เราแตะไปที่หน้าจอของเราไมค์ของเราปิดอยู่นะ แต่กล้องเปิดอยู่ กล้องเปิดอยู่ คราวนี้เราก็เลื่อนหารูปครูอาร์มรูปครูอาร์มอยู่ไหนนะ รูปครูอาร์มอยู่นี่ จิ้มไปที่รูปครูอาร์มปุ๊บ คราวนี้มันจะปักหมุดไปที่รูปครูอาร์มปุ๊บ หน้าจอของนักเรียนเนี่ย มันก็จะไม่แสดงผลหน้าจอของเพื่อนของเรากระเด้งขึ้นมานะครับมันถ้าสมมติมีนักเรียนคนไหนเข้ามาใหม่เนี่ย หน้าจอมันชอบกระเด้งไปที่หน้าจอของคนที่เข้ามาใหม่ครับ อันนี้เราทำเพื่ออะไรครับ ปักหมุดไว้ เพื่อให้เห็นเฉพาะหน้าครูผู้สอน หรือว่าครูผู้สอนเนี่ยเขาเปิด PowerPoint ขึ้นมา หรืออะไรมันก็จะเห็นเป็น หน้าจอของครูผู้สอนอยู่นะครับ ประมาณนี้ สมมุติเขาเรียกถามว่าเลขที่หนึ่ง ข้อนี้ตอบยังไง เลขที่ 1 ข้อนี้ตอบยังไง เราควรจะทำยังไงครับ จิ้มไปที่หน้าจอ แล้วทำยังไงต่อครับ กดเปิดไมค์เขาถามว่า1บวก1ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เลขที่ 1 กดเปิดไมค์เสร็จแล้วแบบที่ครูอาร์มบอก แล้วตอบไปเลยว่า1บวก1เท่ากับ2ครับ สัญญาณอาจจะไม่ดีอาจจะ delay หรือว่าไม่ค่อยชัดตอบอีกครั้งหนึ่ง1บวก1เท่ากับ2ครับ ครูเขาก็ตอบกลับมาโอเคค่ะ ถูกต้องอะไรประมาณนี้ เราก็กดปิดไมค์เหมือนเดิม เห็นไหมครับ กดปิดไมค์เสร็จ สมมติก็ถามอีกเลขที่2ไหนลองพิมพ์แชทมาหาคุณครูซิว่า ข้อนี้ตอบยังไง สมมติก็ถามว่า2บวก2เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องตอบว่าอะไรครับ4เราพิมพ์แชทเลยเข้ามาที่แชทพิมพ์4แล้วกดส่ง กดส่งตรงนี้นะครับ เนี่ยเขียวๆส่งไป แต่อันนี้ครูอาร์มจะไม่ส่งนะ อันนี้ ประมาณนี้นะ ในเมื่อเราเสร็จแล้วต้องทำยังไงครับ กดกลับมาที่หน้าเดิม ปักหมุดอยู่มันจะไม่กระเด้งไปหน้าไหน ประมาณนี้นะครับ ในการใช้ไมค์เปิดปิดไมค์ แล้วก็ปิดกล้อง เปิดกล้อง แล้วก็อะไรอีกครับ ในการตอบแชทของคุณครูนะครับ อันนี้ประมาณนี้เสร็จไป โปรแกรมนี้กดวางสายไป สมมุติเราเรียนเสร็จแล้วกดวางสายไป คราวนี้กลับมาดูเหมือนเดิมครับ ใน classroom เนี่ย ครูอาร์มจะยกตัวอย่างนะครับ ของเรายังเป็นกลุ่มป .3/4 อยู่ อันนี้ครูอาร์มแค่ยกตัวอย่างกลุ่มเฉยๆนะ สมมุติเนี่ยมีครูเขาโพสต์ว่า สมมุติครูอาร์มเนี่ย อันนี้เป็นของครูอาร์มนะครับ โพสต์ว่าวิชาสุขศึกษา และพละศึกษาแบบ on demand อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ เขาจะให้ดูแบบเป็นคลิปนะครับ เป็นคลิปวิดีโอ แล้วคลิปมันอยู่ตรงไหนล่ะ แตกต่างจากในคอมพิวเตอร์นะครับ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นมาเลยเป็นไฟล์ขึ้นมาเลย แต่ในมือถือเนี่ย ต้อง มากดตรงนี้ครับ มีคำว่าแนบไฟล์อยู่เห็นไหมครับ ไฟล์แนบสี่รายการให้กดตรงไหนไม่ได้กดตรงไฟล์แนบสี่รายการนะครับ ให้กดลงไปตรงนี้เลยครับ ตรงที่ครูอาร์มคอมเมนต์เนี่ยหรือว่าที่ครูอาร์มโพสต์เนี่ยกดลงไปเลยครับ นักเรียน กดจิ้มลงไปหนึ่งที คราวนี้มันจะมีไฟล์ขึ้นมาเห็นไหมครับ การทดสอบสมรรถนะทางการกายยืนกระโดดไกลการทดสอบสมรรถ